กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 18 พฤษภาคม อย่าลืมนะครับคอร์สเรียนข่าวออนไลน์ครูเปาเพื่อการเทรด Forex นะครับใครสนใจแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้เลยนะครับในส่วนของห้อง Signal ทองคำและคู่สกุลเงินหลักมีบริการการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วันนะครับผมค่าบริการเฉลี่ยเนี่ยเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นเอง Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับอย่าลืมนะครับใครสนใจเรียนเชิญที่เพจ Things Market Thailand ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในช่วงข่าวในค่ำคืนนี้เรามาขอเปิดประเด็นกันที่สถานะของตลาดกันก่อนเลยนะครับกำลังจะเข้าสู่ตลาดอเมริกานะฮะสกุลเงินเยนก็จากที่อ่อนอยู่แล้วนะครับผมก็ยิ่งมีการปรับตัวอ่อนค่านะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับว่าหนุนให้กับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์หรือจริงๆแล้วนี่อาจจะมองกลับกันก็ได้ครับว่าการแข็งตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยกดดันสกุลเงินเยนนะครับทำให้ปรับตัวอ่อนค่าลงตลอดเลย GBP วันนี้นะครับสืบเนื่องจากว่าไม่ได้มีข่าวอะไรที่แบบว่าเลวร้ายมากมายนะครับนักลงทุนหลังจากที่มีการเปิดแกลบลงมาในช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการทยอยฟื้นตัวนะครับประการที่ 1 ก็คือได้รับแรงหนุนจากตัวของ US ดอลลาร์ที่กำลังอ่อนค่าด้วยเหมือนกันครับตอนนี้นักลงทุนกำลังสงสัยใช่ไหมครับต้องบอกแบบนี้ก่อนนะบางคนอาจจะงงว่าเอ๊ะถ้าผมดูใน Finviz เนี่ยคุณดอลลาร์มันก็อยู่ท้ายตารางมันอ่อนนี่แล้วทำไมทองคำมันถึงมีการปรับตัวร่วงลงนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมองในลักษณะของเป็นการคลายกำลังนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดอเมริกาก็ได้ครับเพราะว่าตลาดอเมริกาในคืนนี้เนี่ยจะเปิดตัวเข้าสู่แดนบวกทั้งกระดานเลยนะครับต้องเรียกว่าแบบนี้นะก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของ EUR นะครับก็มีการปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อยมาเข้าสู่ช่วงปัจจุบันนี้แหละที่ทำให้ EUR มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับหลักๆเนี่ยก็ผมได้ทำการลองตรวจสอบเช็คข่าวแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่มีการพลิกตลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดอเมริกาครับผลปรากฏว่าดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีข่าวอะไรที่เป็นในสำคัญนะครับนอกจากในส่วนของตัวดัชนีหุ้นนะครับที่ดูอยู่เลยเพราะว่าได้รับแรงหนุนนะครับจากข้อมูลของบริษัทนะครับผมโมเดอร์นานะที่รายงานออกมาว่าการทดลองนะครับเชื้อขออภัยครับการทดลองในส่วนของวัคซีนนะครับเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสในมนุษย์นะครับระยะแรกเนี่ยผ่านไปได้ดีครับเขาบอกว่ามี positive data ออกมานะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างดีส่งผลให้ในส่วนของตัวดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นตลอดทั้งวันเลยอีกหนึ่งประการนะครับนักลงทุนอีกหนึ่งประการก็ได้มาจากคำพูดของคุณเจอโรม พอเวลในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับที่นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยอย่าง Investing เขาก็มีการรายงานออกมานะครับว่าตลาดเนี่ย US Future นะครับ higher มีความคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของมาตรการการกระตุ้นตัวใหม่ครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างที่กระผมได้บอกไปนะครับมันส่งผลหนุนให้ในส่วนของดัชนีหุ้นครับแล้วก็อาจจะทำให้ในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นราคาทองคำหรือว่า US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะปรับตัวอ่อนค่าลงมาก็เป็นได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับนักลงทุนหลายๆฝ่ายกำลังค่อนข้างวิตกกังวลนะครับว่า ทองคำเอ้ยคุณคืออะไรเนี่ยคือผมเพิ่งจะเข้าไปบายนะแล้วมันมีการปรับตัวลดลงก็อาจจะยังไม่ต้องตกใจมากมายขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราลองมองย้อนกลับไปเนี่ยว่าทองคำมันขึ้นด้วยสาเหตุของอะไรนะครับก็จะพบเจอหลายสาเหตุเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว มาตรการนะครับที่หนุนให้ทองคำกับตัวของ ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นตลอดทั้งวันเลยนะครับในส่วนของฟิวเจอร์นะแล้วถ้าคำถามก็คือว่าแล้วทำไมตอนนี้ราคาทองคำร่วงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับเราอาจจะมองไปในเรื่องของการคลาย position นะครับก่อนเข้าสู่ตลาดอเมริกาก็ได้เพราะว่าถามว่าเอ๊ะคุณอย่าง AUD กับนิวซีแลนด์วันนี้มีการปรับตัวแข็งค่าเนี่ยมันลักษณะมันเคสการเรียงตัวของกราฟเนี่ยใกล้เคียงกับในส่วนของตัว ปัญหา เจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาเลยถูกต้องไหมครับคือถ้าสมมุติมันมีเรื่องดีจริงๆเนี่ยออสกับนิวอยู่หน้าตาราง J อยู่ท้ายตารางอันนี้ไม่แปลกครับแต่ว่าทองคำเนี่ยแข็งค่าตลอดทั้งวันเลยอันนี้ถือว่าแปลกเพราะฉะนั้นเรื่องดังกล่าวนะครับผมก็เลยรีบไปสังเกตการกับในส่วนของตัวสำนักข่าวต่างๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Forex Life นะครับนักลงทุนหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว FX Street เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมดูให้ล่าสุดเลยนะเพราะว่าที่ดูตลอดทั้งวันเนี่ยยังไม่มีแจ้งเข้ามานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการเจรจาการค้านะฮะนอกจากในเรื่องของตัวบทวิเคราะห์นะครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสกุลเงินปอนด์นะครับเหมือนเดิมยังต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Brexit negotiation การเจรจาเกี่ยวกับ Brexit แล้วก็ negative interest rates นะครับซึ่งเราไม่แน่ใจว่าตัวของธนาคารกลางอังกฤษจะออกมาพูดอีกเมื่อไหร่นะครับอาจจะเป็นข่าวนอกตารางก็เป็นไปได้และนี่ก็คือการสรุปข่าวรวมทั้งหมดในค่ำคืนนี้นะครับนักลงทุนอย่าลืม วันจันทร์ที่ตลาดยังดีอยู่ได้เพราะโดนัลด์ทรัมป์ยังไม่มานะครับถ้าโดนัลด์ทรัมป์มาเมื่อไหร่ตัวนี้อาจจะเป็นประเด็นนะฮะอาจจะเกิดประเด็นก็ได้เดี๋ยวผมเช็คล่าสุดเลยโดนัลด์ทรัมป์มีการคอมเมนต์อะไรหรือเปล่าขออภัยครับเมื่อกี้หลุดขำเพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์ทวิตเตอร์ของเขายังมีการปัก pin นะครับที่เป็นคำที่ใช้ล้อเลียนนะครับประธานาธิบดีคนเก่าอย่างโอบามานี่คือขึ้นหน้าทวิตเตอร์ของเขาเลยนะครับพอเข้ามาดูแต่ละทีก็คือหลุดขำนะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมดูนะมี Reopen นะครับ Our Country ตัวนี้ยังไม่เกี่ยวกับการเจรจาการค้านะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยประมาณ 12-13 ชั่วโมงที่แล้วนะครับยังไม่มีเหมือนกันถือว่ายังไม่มีครับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวประเทศจีนนะครับวันนี้แต่ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ